ความเดิมตอนที่แล้ว ภารกิจที่หวังเหยียนเฟิงได้รับมอบหมายมาสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ผู้นำอสูรหมาป่าพอใจกับรายการสิ่งของบรรณาการของเมืองหมาป่าวายุ ช่วงเวลาที่เหลือหวังเหยียนเฟิงจึงจะพาถังซานไปเที่ยวชมสถานที่น่าสนใจของเมืองเจียลี่ ตอนที่สามสิบสอง กุยกุยกล่าวว่าการแข่งขันชนกันคือการแข่งขันที่ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองฝ่ายจะยืนห่างกันเป็นระยะสามสิบเมตรและวิ่งเข้าชนพร้อมกัน หลังจากชนใครถอยหลังไปมากกว่าก็จะเป็นฝ่ายแพ้ การแข่งขันแต่ละระดับจะถูกแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆ ปกติเริ่มต้นที่ระดับสามและสูงสุดที่ระดับหก ส่วนใหญ่เป็นการแข่งขันของบรรดาเผ่าอสูรรุ่นใหม่ และที่จำกัดสูงสุดไว้ที่ระดับหกเป็นเพราะการชนกันของผู้ที่มีระดับพลังสูงกว่าระดับหกอาจทำให้เกิดความเสียหายและบาดเจ็บโดยไม่จำเป็นได้ นอกจากนี้ผู้ที่มีระดับสูงกว่าระดับหกก็มักจะไม่สนใจการแข่งขันประเภทนี้ ช่างน่าสนใจจริงๆ อสูรแต่ละเผ่ามีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนกัน แน่นอนว่าเผ่าที่มีรูปร่างกำยำก็จะมีความได้เปรียบมากกว่า หวังเหยียนเฟิงกล่าวพลางยิ้ม กุยกุยกล่าวว่าข้าเคยไปดูมาครั้งหนึ่งจึงได้เห็นทักษะพิเศษของแต่ละเผ่าหลายอย่าง ไหนๆตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลา เราทานข้าวเย็นกันก่อนแล้วค่อยไปดู น่าจะพอดีกับเวลาเริ่มการแข่งขัน ถังซานและหวังเหยียนเฟิงที่เดินทางไปยังที่ทำการใหญ่ของตระกูลอสูรหมาป่าวายุ ใช้เวลาเดินทางไปทั้งหมดมากกว่าสี่ชั่วโมงในการเดินทางไปและกลับ ตอนที่กลับมาถึงโรงเตี๊ยม ก็เป็นช่วงบ่ายแก่ๆแล้ว ถังซานคาดหวังกับการไปชมการแข่งขันชนกันของเผ่าอสูรระดับสามถึงระดับหก การพบกับเหมยกงจื่ออย่างไม่คาดฝัน ทำให้หัวใจของถังซานมีความปรารถนาที่จะกลายเป็นผู้ทรงพลังมากขึ้นอย่างเร่งด่วน แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ร้านชานมเหมยกงจื่อ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเจียลี่ ในพื้นที่นั้นมีอสูรระดับแปดและระดับเก้าอยู่มากมาย ตอนนี้เขาได้พบกับเธอแล้ว จึงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการปกป้องความปลอดภัยของเธอ ถ้าเขาต้องการปกป้องเธอ สิ่งแรกที่ต้องทำคือกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่ง มีพลังแค่ระดับสี่แบบนี้ แน่นอนว่ามันไม่เพียงพอ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ถังซานเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างวิชาเสียนเทียนกับพลังของเผ่าอสูรอย่างชัดเจนขึ้น วิชาเสียนเทียนมีความสามารถในการกลืนกินและเปลี่ยนแปลงพลังงานที่ดูดซับมาจากภายนอกให้กลายเป็นพลังของตัวเองได้ และเก็บตราประทับสายเลือดไว้ในร่างกายของเขา ด้วยตราประทับนั้น เขาสามารถเปลี่ยนแปลงทักษะของวิชาเสียนเทียน เพื่อใช้ความสามารถของเผ่าอสูร เช่นเดียวกับเจ้าของตราประทับได้ ยิ่งตราประทับแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ ถังซานก็สามารถเปลี่ยนแปลงออกมาเป็นทักษะที่ทรงพลังได้มากขึ้นเท่านั้น ตราประทับสายเลือดที่อยู่ในร่างกายของเขา ก็เสมือนกับการอนุญาตให้ใช้ทักษะที่ระดับต่างๆ เขาไม่เพียงแต่ต้องพัฒนาวิชาเสียนเทียนเท่านั้น แต่ต้องเพิ่มระดับของตราประทับด้วย จึงจะสามารถใช้พลังที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นได้ จากการศึกษาและความเข้าใจของถังซาน อย่างน้อยจนกว่าวิชาเสียนเทียนของเขาจะพัฒนาไปถึงระดับเก้า เขาอาจจะต้องเพิ่มพลังด้วยวิธีเหล่านี้ไปก่อน ดังนั้น วิธีที่ดีที่สุดในการเพิ่มพลังของตัวเองอย่างรวดเร็ว คือการมีทักษะที่มากขึ้น มนุษย์ในโลกนี้ หากสืบทอดสายเลือดของเผ่าอสูร ก็จะมีพลังได้เพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น แต่เขาไม่มีข้อจำกัดเช่นนี้ เนื่องจากเมื่อผ่านการดูดกลืนของวิชาเสียนเทียน เขาสามารถมีพลังได้หลายอย่าง ยิ่งเขามีทักษะมาก ก็จะยิ่งแข็งแกร่งมาก ดังนั้น เมื่อไปถึงสถานที่แข่งขันภายในเมือง เขาจะหาโอกาสดูดซับพลังของอสูรระดับต่ำๆ เพื่อนำทักษะจากสายเลือดของเผ่าอสูรมาเพิ่มความสามารถให้กับตัวเอง ในขณะเดียวกัน เขาจะเปลี่ยนพลังเหล่านั้นให้เป็นพลังของวิชาเสียนเทียน เพียงเท่านี้ เขาก็สามารถเพิ่มพลังของตัวเองได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น วันนี้สามารถพูดได้ว่า เป็นวันที่ถังซานมีความกระตือรือร้นกับการฝึกฝนมากที่สุด ระดับที่สี่นั้นมันไม่เพียงพอ ระดับที่ห้าก็ไม่เพียงพอ อย่างน้อยต้องรีบฝึกฝนไปให้ถึงระดับที่เก้า เพื่อให้จิตสำนึกแห่งเทพเจ้าของเขาสามารถพัฒนาได้ เพื่อสร้างจิตสำนึกใหม่ เพื่อขึ้นเป็นเทพอีกครั้ง เขาจะปลุกความสามารถที่โลกนี้ไม่มี แต่เขามีในชาติก่อนขึ้น เขาจึงจะสามารถปกป้องเหมยกงจือได้อย่างแท้จริง หลังจากพักผ่อนและทานอาหารเย็นเสร็จ กุยกุยก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดที่หรูหราขึ้น จากนั้นจึงพาหวังเหยียนเฟิงและถังซานออกเดินทาง เหตุผลที่ต้องใส่ชุดหรูหรา ก็เพราะโลกนี้ตัดสินทุกอย่างจากภายนอกเช่นกัน ในฐานะมนุษย์ที่เป็นเผ่าพันธุ์ของทาส การถูกเหยียดหยามในเมืองใหญ่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากนัก ตราบใดที่ไม่ก่อความวุ่นวาย เผ่าอสูรส่วนใหญ่ก็จะไม่ทำอะไรพวกเขา เพราะท้ายที่สุดแล้ว เผ่าอสูรก็ต้องการทาสรับใช้ที่เป็นมนุษย์มากกว่าเผ่าพันธุ์อื่น เพราะมนุษย์ถือว่าเป็นเผ่าพันธุ์ทาสที่ฉลาดที่สุด ถึงแม้ว่าจะไม่แข็งแกร่ง แต่สามารถทำงานที่ซับซ้อนต่างๆได้ดีกว่าเผ่าพันธุ์ทาสอื่นๆมาก ผู้เข้าร่วมการแข่งขันชนกันในวันนี้ไม่ได้มีระดับสูงมาก เป็นเพียงการแข่งขันของเผ่าอสูรที่มีพลังไม่เกินระดับที่หกเท่านั้น ส่วนใหญ่เป็นอสูรหนุ่มสาว และของรางวัลก็ไม่ได้มากมายอะไร รางวัลชนะเลิศคือห้าเหรียญธาตุ แม้ว่าเหรียญธาตุจะมีพลังซื้อขายที่น่าทึ่ง แต่สำหรับเผ่าอสูรที่ร่ำรวยนั้น ก็ไม่ถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติที่มหาศาล และนั่นคือรางวัลสำหรับผู้ชนะระดับที่หก รางวัลของระดับที่ต่ำกว่านั้นก็จะน้อยลงไปอีก ผู้ชนะระดับที่ห้าจะได้รับสี่เหรียญ ระดับที่สี่ได้สามเหรียญ และระดับที่สามได้เหรียญเดียว สำหรับผู้ชนะในระดับต่ำกว่านั้นจะได้รับเหรียญสัมพันธ์เท่านั้น ต้องรู้ก่อนว่าในระบบเงินตรา ระดับสูงสุดคือเหรียญทองม่วง ระดับที่สองคือเหรียญเทียนหวี ซึ่งไม่ปรากฏในรางวัลเลย ทำให้เห็นว่าการแข่งขันครั้งนี้เป็นเพียงการแข่งขันเพื่อความตื่นเต้นเท่านั้น สถานที่จัดการแข่งขันชนกันนั้นเป็นสนามกว้าง รอบๆสนามมีร้านขายสินค้าหลากหลาย หากเป็นก่อนที่เขาจะพบกับเหมยกงจือ ถังซานอาจจะสนใจร้านค้าเหล่านั้นมากกว่าการแข่งขัน เพราะมันจะช่วยให้เขาเข้าใจเผ่าอสูรได้มากขึ้น แต่ตอนนี้เขากลับสนใจการแข่งขันมากกว่า ณ เวลานี้ พื้นที่โล่งกลางสนามมีเหล่าอสูรมารวมตัวกันมากกว่า หนึ่งพัน ตน พื้นที่โล่งนี้มีทหารของเมืองเจียลี่คอยดูแล ซึ่งทหารของเมืองเจียลี่ไม่ได้มีเพียงเผ่าใดเผ่าหนึ่ง แต่เป็นการคัดเลือกมาจากเผ่าอสูรหลายๆเผ่า ที่ต้องมีความแข็งแกร่งอย่างน้อยระดับสี่ขึ้นไป โดยระบบทหารของเผ่าอสูรถูกจัดตั้งขึ้นตามเมืองหลัก ซึ่งแต่ละเมืองหลักทั้งเจ็ดก็จะมีกองกำลังเป็นของตัวเอง และในแต่ละกองกำลัง ยิ่งระดับพลังสูง ตำแหน่งก็จะยิ่งสูงตาม ความแข็งแกร่งของระดับที่สี่เป็นเพียงทหารทั่วๆไปเท่านั้น ในเหล่าฝูงชนก็มีเผ่าข้ารับใช้อยู่หลายเผ่าเช่นกัน และดูเหมือนว่าข้ารับใช้เผ่าพันธุ์มนุษย์จะมีจำนวนมากที่สุด ข้ารับใช้บางคนก็ติดตามอยู่ข้างกายพวกอสูรที่เป็นเจ้านาย ตอนนี้การแข่งขันยังไม่ได้เริ่มขึ้น สีของท้องฟ้ากำลังค่อยๆมืดลง รอบๆพื้นที่จัดการแข่งขันมีเสาไม้ขนาดใหญ่ตั้งขึ้น บนเสาแต่ละอันมีแร่ที่ปล่อยแสงสว่างออกมา ส่องสว่างให้กับสนาม บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างหลากหลาย เพราะมีสิ่งมีชีวิตหลายสายพันธุ์มารวมตัวกัน พลังวิญญาณที่นี่ก็เข้มข้นมากทีเดียว ถังซานตามกุยกุยและหวังเหยียนเฟิงมายืนอยู่ที่มุมหนึ่งของสนามแข่งขัน พวกเขายืนอยู่ในพื้นที่ที่มีแต่เหล่าข้ารับใช้เป็นส่วนใหญ่ สนามที่ใช้ในการแข่งขันมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบ เมตร เป็นทรงกลม รอบๆสนามถูกกั้นด้วยทหารของเมืองเจียลี่ ที่ด้านหนึ่งของสนามมีเวที บนเวทีมีเหรียญเงินรางวัลวางอยู่ ถังซานเพิ่งเคยเห็นเหรียญธาตุเป็นครั้งแรก เหรียญธาตุแต่ละเหรียญปล่อยแสงที่แตกต่างกันออกมา ทำให้เหรียญสัมพันธ์ที่อยู่ข้างๆดูหมองไปเลย เหรียญสัมพันธ์มีสีเงินดำ ดูโบราณและเรียบง่าย แม้จะไม่มีแสงออร่าเหมือนกับเหรียญธาตุที่ส่องแสงแวววาว แต่ก็ให้ความรู้สึกแปลกใหม่บางอย่างกับถังซาน การแข่งขันชนกันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว อยู่ๆก็มีเสียงดังกึกก้องขึ้นมาอย่างกระทันหัน